ขอโอกาส พุทธวจนะ ธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์เปิดธรรมที่ถูกปิดเรื่อง เจริญเมตตาจิตมีผลมากกว่าให้ทาน ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใด พึงให้ทานประมาณร้อยหม้อใหญ่ในเวลาเช้า ผู้ใด พึงให้ทานประมาณร้อยหม้อใหญ่ในเวลาเที่ยง ผู้ใดพึงให้ทานประมาณร้อยหม้อใหญ่ในเวลาเย็น ผู้ใดพึงเจริญเมตตาจิตในเวลาเช้า โดยที่สุดแม้เพียง ชั่วการหยดน้ำนมแห่งแม่โค หรือผู้ใดเจริญเมตตาจิตในเวลาเที่ยง โดยที่สุดแม้เพียงชั่วการหยดน้ำนมแห่งแม่โค หรือผู้ใด พึงเจริญเมตตาจิตในเวลาเย็น โดยที่สุดแม้เพียงชั่วการหยดน้ำนมแห่งแม่โค การเจริญเมตตาจิตนี้ มีผลมากกว่าทานที่บุคคลให้แล้วสามครั้งในวันหนึ่งนั้น ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้น ในเรื่องนี้ เธอทั้งหลาย พึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราจักเจริญเมตตาเจโตวิมุตติ กระทำให้มาก กระทำให้เป็นดุจยานที่เทียมดีแล้ว กระทำให้เป็นของที่อาศัยได้ กระทำให้มั่นคง เพียรสั่งสมเนืองเนืองปรารภสม่ำเสมอด้วยดี ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล บุคคล ควรให้ทานควรทำบุญเพราะบุญ เป็นอุปการะแม้แก่เทวดา แม้แก่มนุษย์แม้แก่บรรพชิต ดวงจันทร์ปราศจากมลทินเดินไปในอากาศ ย่อมสว่างกว่าหมู่ดาวทั้งปวงในโลกด้วยรัศมีฉันใด บุคคล ผู้สมบูรณ์ด้วยศีลมีศรัทธาก็ฉะนั้น ย่อมไพโรจน์กว่าผู้ตนีทั้งปวงในโลกด้วยจาคะการบริจาค เมฆที่ลอยไปตามอากาศ มีสายฟ้าปราบแปรบมีช่อตั้งร้อย ตกรถแผ่นดินเต็มที่ดอนและที่ลุ่มฉันใด สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้สมบูรณ์ด้วยทัศนะเป็นบัณฑิตก็ฉะนั้น ย่อมข่มผู้ตระหนี่ได้ โดยฐานะห้าประการคืออายุ วรรณะ สุข ยศ และเปี่ยมด้วยโภคะ ละโลกนี้ไปแล้วย่อมบันเทิงใจในสวรรค์ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้ เราจักเตือนพวกเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา พวกเธอทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดดังนี้ นี้แหละเป็นพระวาจาที่ตรัสครั้งสุดท้ายของพระตถาคตเจ้า เอ